ครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ Street vip Channel นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าตัวใหม่ต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องทางการติดตามต่างๆของทางเราได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงหน้าจอ เราสามารถกดเข้าไปติดตามไปได้นะครับวันนี้ผมมีเจ้าตัวกล่องบุหรี่ไฟฟ้าของค่าย Rincoe มารีวิวให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Rincoe Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์นั่นเองอ่าจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลย สวัสดีอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ เรามาดูข้างในกล่องของเจ้าตัว Rincoe Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์กันเลยนะครับ ว่าในกล่องนี้เขาแถมอะไรมาให้บ้าง ตัวเครื่อง หนึ่ง เครื่อง สายชาร์จ ยู เอส บี หนึ่ง เส้น ใบคำแนะนำการใช้ถ่าน ใบประกัน ใบผ่าน คิว ซี แล้วก็ใบ User Manual คือใบคู่มือของเจ้าตัว Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์ เรามาดูในส่วนของคู่มือของเจ้าตัว Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์กันก่อนเลยอ่ะถ้าเราสงสัยตรงไหนเราก็สามารถเปิดเข้าไปอ่านได้นะ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูคร่าวๆก่อนละกันนะอ่ะ เจ้าตัว Mechman Lite ตัวนี้สามารถดันไฟตั้งแต่ หนึ่ง วัตต์ถึง สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์เนาะนะแล้วก็ตัวนี้มีโหมด Bypass ด้วยนะ แล้วก็ วี ดับเบิลยู อ่ะค่าโอห์มของเครื่องนี้ถ้าอยู่ในโหมด วี ดับเบิลยู หรือว่าโหมด Bypass รองรับค่าโอห์มต่ำถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด ถึง ห้าจุดศูนย์ โอห์มอ่าแต่ว่าถ้าอยู่ในโหมด เอ็น ไอ ที ไอ เอส เอส หรือว่า พี ซี อาร์ รับค่าโอห์มได้ต่ำขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง สามจุดห้า โอห์มเนาะอ่าแล้วก็เครื่องนี้ใส่ถ่านขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เท่านั้นนะครับอ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าเราแบบสงสัยตรงไหนเราก็สามารถเปิดอ่านได้เลยนะ เรามาดูตัวเครื่องของเจ้าตัว Rincoe Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์กันต่อเลย เจ้าตัวเครื่องตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเบามากนะ เพราะว่าเขาทำมาจากวัสดุ พี ซี นะ เป็นพวกพลาสติกนะ เลยมีน้ำหนักค่อนข้างเบามากเนาะสำหรับเครื่องตัวนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้มีปุ่มจ่ายไฟอ่ะหน้าจอ ปุ่มลดวัตต์เพิ่มวัตต์ แล้วก็รูชาร์จไมโคร ยู เอส บี ตรงนี้จะเป็นขั้ว ห้าหนึ่งศูนย์ เนาะอ่ะสามารถใส่อะตอมหยดสูบอะตอมแท้งตัวไหนก็ได้เลยนะสำหรับขั้ว ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูฝาถ่านของเจ้าตัวนี้เลย ฝาถ่านนะอ่ะเราเห็นตรงนี้ไหม เราสามารถเอานิ้วจิ้มเข้าไปแล้วก็งัดมันขึ้นมาเลย นี่แบบนี้นะ ตรงฝาของเขาเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กดูดนะอ่าถือว่าดูดค่อนข้างแรงค่อนข้างคงทนนะ ผมว่านะ แล้วก็ลองขยับดูว่าจะมีเสียงก้องแก๊งไหม ไม่มีเสียงเลยไม่มีเสียงเลยดูค่อนข้างแรงถือว่าโอเคมากเนาะอ่าเปิดมาดูเลย นี่ช่องใส่ถ่านเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบบอกละเอียดมากอ่าตรงนี้คือเอาบวกขึ้นฝั่งนี้คือเอาลบขึ้นเนาะอ่าบอกละเอียดมากเลยนะจะมีเป็นประมาณนี้นะสำหรับของตัวเครื่องรายละเอียดของตัวเครื่องเนาะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องฟังก์ชันของตัวเครื่องเจ้า Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์กันต่อเลยนะเดี๋ยวผมขอใส่ถ่านสักครู่นะ นี่ผมใช้ขนาดถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะเพราะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้น่ะสามารถใส่ถ่านได้แค่ขนาดเดียวเท่านั้นนะจ๊ะใส่ถ่านเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้เปิดเครื่องให้โดยอัตโนมัติเลยถ้าเราอยากเปิดปิดเครื่องกดปุ่มจ่ายไฟห้าครั้ง อ่านี่นะปิดเครื่องห้าครั้งถ้าเราอยากเปิดเครื่องก็กดปุ่มจ่ายไฟห้าครั้ง อ่ะเปิดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะอ่าตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แบตแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดตรงนี้ก็จะเป็นวัตต์อ่าวินาทีในการสูบแล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่าโอห์มตัวนี้ค่าโวลต์เนาะอ่า ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องหน้าจอนะจ๊ะประมาณนี้ถ้าเราอยาก ล็อกวัตต์อย่างนี้เราก็สามารถล็อกได้นะเราสามารถกดปุ่มลดวัตต์แล้วก็เพิ่มวัตต์พร้อมกันมันจะเป็นการล็อกวัตต์นะเราไม่สามารถเพิ่มวัตต์หรือลดวัตต์ได้แต่เรายังสามารถกดจ่ายไฟได้อยู่นะเดี๋ยวผมกดจ่ายไฟให้ดูแล้วกัน นี่ นี่นะเราสามารถกดจ่ายไฟได้แต่ว่าเราจะเพิ่มวัตต์หรือลดวัตต์ไม่ได้นะถ้าเราอยากปลดล็อกเราก็กดปุ่มลดวัตต์แล้วก็เพิ่มวัตต์พร้อมกัน นี่เลยเนี่ยเราก็สามารถลดวัตต์เพิ่มวัตต์ได้แล้วนะต่อไปเรามาดูในเรื่องการลดวัตต์เพิ่มวัตต์ดีกว่าว่าตัวเลขของเขาเนี่ยจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนนะ ถ้าเรากดแบบนี้บอกเลยว่าเครื่องนี้บอกค่อนข้างละเอียดมากนะบอกเลยว่าเครื่องนี้ปรับไฟค่อนข้างละเอียดมากแบบจุดทศนิยมเลยนะอ่าปรับเป็นทศนิยมเลยอ่าเครื่องนี้เริ่มต้นที่หนึ่งวัตต์ นี่เริ่มต้นที่หนึ่งวัตต์ไปถึงสองร้อยยี่สิบแปดวัตต์นะเดี๋ยวผมปรับวัตต์ให้ดู อ่าเลขวิ่งเร็วมาก อ่า ประมาณนี้นะอ่าเราสามารถกดวัตต์วนได้จากสองร้อยยี่สิบแปดวัตต์ไปหนึ่งวัตต์ได้ นี่นะอ่า ประมาณนี้นะสำหรับเออรายละเอียดของตัวเลขเนาะอ่ะต่อมาเรามาดูเรื่องโหมดของเจ้าตัวเครื่อง Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์กันต่อเลยถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดนะเรากดปุ่มจ่ายไฟสามครั้ง อ่า อันนี้คือโหมด วี ดับเบิลยู คือโหมดวัตต์นะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้คือโหมด Bypass โหมด Bypass ก็คือโหมดยิงสดนั่นเอง แล้วก็โหมดต่อไปจะเป็น เอ็น ไอ โหมดพวกลวดนะ พวกนี้ เอ็น ไอ ที ไอ เอส เอส แล้วก็ ที ซี อาร์ มีหน่วยเป็นฟาเรนไฮต์นะ ตัวนี้มีหน่วยเป็นฟาเรนไฮต์เนาะ พวกโหมด ที ซี อาร์ เอส เอส พวก ที ไอ เนี่ยเราไม่ค่อยใช้ดูดกันเท่าไหร่นะ เราไปใช้ตอนที่ว่าโมลวดนะ เพราะว่าเราอยากให้ลวดมันร้อนอยู่ที่ สองร้อย ฟาเรนไฮต์ หรือว่าอยู่ที่ หกร้อย ฟาเรนไฮต์เนี่ยเราก็ สามารถปรับได้นะ ผมแนะนำเอาให้เอาไว้ใช้แค่โมลวดเท่านั้น หรือว่าใครอยากสูบก็สูบได้นะ ถ้าจะใช้ดูดก็สามารถใช้เป็นโหมด ที ซี อาร์ ได้นะ แล้วก็ ปรับสัก ห้าร้อย ฟาเรนไฮต์อย่างนี้นะ เพื่อแบบว่าให้ลวดเราคงองศาที่ ห้าร้อย ฟาเรนไฮต์ไว้ได้ หรือว่า สามร้อย ฟาเรนไฮต์ก็ได้ แล้วแต่ที่เราจะดูดนะ แต่ว่าปกติผมก็ใช้เป็นโหมด วี ดับเบิลยู โหมดวัตต์นั่นเองนะ เรื่องโหมดจะประมาณนี้นะของเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปสูบฟิวสูบของเจ้าตัว Rincoe Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์ให้ดูเลยละกัน อ่า อ่า เรามาสูบฟิวสูบของเจ้าตัว Rincoe Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์กันดูเลยว่าฟิวสูบจะเป็นยังไง เรื่องการจ่ายไฟของเครื่องนี้จะเป็นยังไง อ่า ไปชมพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวผมไล่วัตต์ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมขอสูบเป็น ห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ max ของเขาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์ให้ดูแล้วกัน สี่ระดับนี้เดี๋ยวผมลองสูบให้ดูไปทีระดับเลย เดี๋ยวผมขอลองสัก ห้าสิบ วัตต์ก่อนเนาะ
These girls don't even know me.
นี่ ห้าสิบ วัตต์นะ เดี๋ยวผมลองสูบให้ดูเลย
You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies.
ประมาณนี้นะ ห้าสิบ วัตต์เนี่ยจะจ่ายไฟค่อนข้างที่จะนิ่มมากเลย ไฟของเขาเนี่ยค่อยๆมาไม่ได้มาแบบพรึบเดียว ไฟของเขาค่อยๆจ่ายขึ้นมาจ่ายขึ้นมา ฟิวดูดนิ่มๆนะสำหรับ ห้าสิบ วัตต์ แต่ว่า เรื่องควันพอมีแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ ไม่กระแทกคอแบบว่าจ่ายไฟนิ่มๆเลย เดี๋ยวผมขอลองสัก แปดสิบ วัตต์ต่อเลยแล้วกัน อ่ะ เรามาลอง แปดสิบ วัตต์ดูว่าฟิวสูบของเจ้าตัว Mechman Lite ตัวนี้ปรับ แปดสิบ วัตต์แล้วจะเป็นยังไง
She loving every lesson, hands on sessions, points for attendance. She asks a lot of questions, I answer with my
ประมาณนี้นะ ผมว่าปรับไฟที่ แปดสิบ วัตต์เนี่ย กำลังพอดีเลย เพราะว่าเรื่องการจ่ายไฟเนี่ยจ่ายไฟค่อนข้างดีจ่ายไฟค่อนข้างโอเค แบบ ค่อยๆมามานิ่มๆ ไม่ได้มากระแทกคอเท่าไหร่สำหรับเจ้าตัวนี้ ผมว่าเรื่องกลิ่นเรื่องควันเนี่ยใช้ได้เลยควันตูม แล้วก็กลิ่นน้ำยานี่มาชัดเจนมากหวานฉ่ำมากเลยนะสำหรับ แปดสิบ วัตต์ เดี๋ยวผมไปลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ให้ดู เรามาลองสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์กันเลยนะว่าฟิวสูบจะเป็นยังไง แล้วก็การจ่ายไฟของเครื่องจะมาแรงแค่ไหนนะ
These girls don't even know me.
Like Drake, I'm getting trophies.
นี่เลยสำหรับปรับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะผมบอกเลยว่าไฟค่อนข้างจ่ายเร็วมากแล้วก็มากระแทกคอมากเลยนะอ่ะจะไม่ให้ feel นุ่มๆเหมือนแปดสิบวัตต์แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยบอกเลยว่าจ่ายไฟแรงมากแล้วก็ควันเยอะมากบอกเลยว่าสายควันเนี่ยต้องลองนะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้ตลอดนะ แบบว่าถ้าเราใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยดูไปนานๆเนี่ยสำลีอาจจะขาดได้หรือว่าลวดของเราอาจจะขาดได้นะอ่า แต่ว่าเรื่องควันเนี่ยบอกเลยว่าตูมมากเลยแล้วก็กลิ่นรสชาติน้ำยาเนี่ยมาชัดเจนมากนะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เนาะ เดี๋ยวผมไปลองแม็กของเขาเลยสองร้อยยี่สิบแปดวัตต์เลย เรามาลองสองร้อยยี่สิบแปดวัตต์กันว่าฟิวส์สูบจะเป็นไงการจ่ายไฟของเขาจะแรงแค่ไหนนะจ๊ะชมกันเลย
Lost to sleep, ay, I think I need to be on something medication. I think I need to
ประมาณนี้นะการจ่ายไฟของสองร้อยยี่สิบแปดวัตต์บอกเลยว่าจ่ายไฟแรงมากนะ <laughs> บอกเลยว่าเอาใจสายควันมากเลยควันเยอะควันตูมมากเลยสำหรับสองร้อยยี่สิบแปดวัตต์เนาะ ถ้าเราใช้ไปนานสำลีก็อาจจะขาดได้แล้วก็ ลวดก็จะขาดได้นะถ้าเราใช้สองร้อยยี่สิบแปดวัตต์แปนนานนะ ผมแนะนำให้ปรับสักแปดสิบวัตต์เก้าสิบวัตต์เนี่ยกำลังพอดีเลยสำหรับเครื่องนี้จ่ายไฟนิ่มๆจ่ายไฟแบบดูดสบายๆก็แปดสิบวัตต์เก้าสิบวัตต์นี่แหละเนาะ เดี๋ยวผมไปลองโหมดบายพาสให้ดูแล้วกันโหมดบายพาสก็คือโหมดยิงสดนะเรามาลองโหมดบายพาสกันเลยนะว่าการจ่ายไฟของเขาจะแรงแค่ไหนนะจ๊ะ ประมาณนี้นะควันของเขาเนี่ยเยอะมากเลยเพราะว่าการจ่ายไฟของโหมดบายพาสคือแบบว่าจ่ายไฟ ตามแรงถ่านของเรานะถ้าเราชาร์จถ่านเต็มมันก็จะจ่ายไฟให้เราเต็มสองร้อยยี่สิบแปดวัตต์เลยเนี่ยแบบนี้เลยนะนี่ มันจ่ายไฟแบบนี้เลยนะสองร้อยวัตต์ขึ้นถ้าผมแนะนำให้ใช้โหมดบายพาสตอนที่ว่าถ่านเราใกล้จะหมดแล้วนะเท่านั้นนะถ่านเราใกล้จะหมดอ่ะเราใช้เป็นโหมดบายพาสเลยมันจะดึงประสิทธิภาพของ เจ้าตัวถ่านออกมาได้ดีมาก ถ้าเราแบบแบตเราเหลือ กระจิ๊ดนึงอย่างเงี้ยอ่ะแบตเราเหลือกระจิ๊ดนึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับเป็นโหมดบายพาสได้เลยนะแต่ว่าถ้าถ่านเต็มๆเงี้ยผมไม่แนะนำให้ปรับเป็นโหมดบายพาสเท่าไหร่เพราะว่ามันจะจ่ายไฟค่อนข้างแรงมากเลยนะจ๊ะอ่าประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวเครื่อง Rincoe Mechman Lite สองร้อยยี่สิบแปด วัตต์อ่ะแล้วก็ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวกล่องบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าพอร์ตตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูแน่นอนนะจ๊ะอ่ะถ้าใครสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถแอดไลน์ไปได้นะเดี๋ยวผมขึ้น ลิงก์ไลน์ไว้ให้หน้าจอเลยเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วก็สอบถามแอดมินได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ละกันนะสวัสดีครับ
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now.